Endlessly for you, for you, for you.
เลยเหี้ยยิ่งหาย
เข้ามาห้องเขาแต่จะโหวตเขาออก
กดดิกดดิเอากดดิ
เฮ้ยใคร
ไอ้โหวตไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ที่สองไอ้ที่อยู่ใต้กูอะ
หัว
ที่ชื่อเป็นธงชาติอะ ไอ้พกไอ้พก
ไอ้พวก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 เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ยไม่
แคนบิททอเรนมึงขึ้น เฟซบุ๊ก แน่
เฮ้ยกูอยากดังอ่ะทำไมอ่ะ
เย่ เอาเราฝั่งกันนี่ว่ะเฮียกูก็วิ่งไปตั้งนาน
ไม่ไอทีแม่งโบด
ไอ้วาสไนปะน่ะ
เปล่า
อ๋องั้นกูเตะกล่องได้
กูสไนอะวะสไนกลด้วย ลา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 อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตรงกูสองตัวช่วยหน่อย
ลาลาลา โอ้
ซากสองตัว กูเลือดไม่พอแล้วเนี่ย เออ
โอ้ยนิ่มอ่ะไม่เอาอ่ะนิ่มเกิน
ฮ่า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 
นิ่มก็บ่นนี่ ฮ่าฮ่าเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
กินเลยละกัน
ปืนพี่นายสวยไหมน้อง
เฮ้ยเฮีย คุณโหวตได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นโอ้โหเสียใจอ่ะ
เฮ้เมกโหวตนะ
เอ้ากูกำลังจะโหวตเลย
อุ้ยเยอะโอ้โห
ตรงไหนอะ
เฮ้ยขอขอเล่นสไนได้ปะ
บอกไม่ถูกอ่ะด่านนี้ไม่เคยเล่น
เล่นเลยกูเล่นกล
เอ้ย เออโอเคโอเคมันนิ่มมันนิ่มกูชอบกูชอบสไนง่ายดี มันนิ่มมาก เฮ้ยลุงลุง
เฮ้ยกูกูจะลองเบิร์ดสุดกูจะลองเบิร์ดสุดไอ้เชี่ยเบิร์ดหมดเว้ย
เปิดแฟลชไปดิเผื่อโดน ให้ลุงไปดูอ่ะ
เสียงเสียงก็เสียง
ไม่ได้แดก
มาแล้วลุง ซ้ายซ้ายสุด
เฮ้ยเหลือให้กูมั่งเฮ้ย
โอ้มด เดี๋ยวชิบหายพวกผมมึงก็เนี่ย
เฮ้ยเหลือให้มั่งเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยศูนย์หมด
น่าให้แล้วไม่น่ะ
แอะ
ไหลเล่นซิกไหลอ่ะโหเล่นซิกได้อ่อนมากเลย
เอ้า ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้โหวตเตะไปแล้วไม่เหรอทำไมมันเข้ามาได้วะมันยังอยู่วะ
มันมีมันมีสองคน
เหรอ
มาแล้วเพื่อนมา เฮ้ยโวยคนนี้ใครใครมีตังค์เนี่ย
กูโหวตไม่ได้
ปล่อยมันปล่อยมันมันไก่เหี้ยมันมันคงบอกเอ้ยไอ้พี่ครับมาเสียพี่อ่ะทำไมพี่ออกอ่ะ
พี่ขามันเตะพี่ทำไมอ่ะอยากเตะ ที่อะไรอะ เฮ้ยเปิดสูตรได้จึ๊ก
โอ้เข้าแล้ว
เข้าทางไหนอะ
มันบอกไงดีวะเนี่ย
ไป
บอกเหอะบอกเหอะ
ตรง
โอมมี่เคลียร์ถังให้หน่อยเออฮะ
เออเนี่ยแหละเราให้เราไป
โอ้โหเกือบตาย มาเด็กสไนเยอะอะ
อ๋อคือมันจะเรียก
เรียบร้อยนี่ไงเออตรงนี้โดนอ๋อจำละโอเค
บ้าพ่องเหรอ
อ๋อ เหมือน
มันนิ่มมันนิ่ม
เหมือนไอ้ มัน
เฮ้ยช่วยหน่อยเฮ้ยโอ้ไม่ทัน
เฮ้ยกูโดนสโมก
เฮ้ยทาง ทางกูสองตัวสไนตัวหนึ่ง ทางกูตายอ่ะ
เฮ้ยไม่ยิงให้กูเลย
ไอ้ลุงซ้ายมือมึงอ่ะสองตัวสไนตัว ทางเดินซ้ายมือเออนั่นแหละ
เฮ้ยเตะมัน
ไอ้ลุงบอกกูเลือกยิงไม่ถูก
ได้ดิ
เหี้ย
เตะมันดี
เมื่อกี้เห็นมึงดูซ้ายกูแบบไอ้โลกกูวางใจได้ไป
เฮียมันมาสามกูได้ตัวเดียว
มาเดี๋ยวกูซ้ายเอง
เออมึงสไนมาอยู่ซ้าย
เฮ้ยเตะมันเร็วไอ้เหี้ยเนี่ยตัว
เดี๋ยวกูกล กลคอยนี่ให้เผื่อมันชาร์จ
L อ่ะ เตะตัว L เร็วตัว L ด่า L แม่งด่าคนมั่วเว้ย
เฮ้ยเรา โกนโกน
มึง
โกนหนึ่งที่สไน
เออโอมอยู่นั่นนะ กูอยู่นี่ฮะ โอ้ยจะมาซ้อนทำไมเนาะ
ที่กระบังกระบังแม่งบังกูไอ้เหี้ยมึงบอกไปดิ
บัง
เล็งขวาไอโอมเล็งซ้ายไว้นะกูเล็งขวาให้ มาแล้ว
ซ้ายมา
อุ้ยระเบิดสูตร โอ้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 เจ็บ สายเจ็บสายเจ็บ
เออเออเออ
กูอยากเล่นปืนกลอ่ะแต่กูต้องฝึกสไน
เฮ้ยเอ้ยเก็บไม่ได้
กูเล่นปืนกลนะซ้ายไม่ได้แดก
ถอยโลถอย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถอยออกมาดีสุดใช่ปล่อยมันปล่อยมันบู๊ปล่อยบู๊
มันตามกูอะ เบอร์เซโวลา บายบาย
เยี่ยม
เดี๋ยวกูกูพิมพ์ด่ามานะกาก
เกือด เฮ้ยสไน
เฮ้ยมันเออ
ตาย เรียบร้อย
กูด่ามัน
อย่านะห้องนี้แก๊งกูทั้งนั้นเลยนะเฮ้ยเตะป่ะเตะป่ะเตะ
เค เอ
เตะดีเตะดีรออะไรอ่ะ
รอ
มันด่ากาก็เตะ
เอาดิเอาดิเอาดิพวกเดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกเดี๋ยว
ไอ้สัตว์เล่นใครดูด้วย
แก๊งเรากี่คนวะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคน มีไม่ใช่แก๊งเราสองคนไอ้สัส
ห้องนี้ใครใหญ่ดูด้วย
เอาจริงว่าถ้าคนไม่รู้นะเว้ยถ้าคนไม่รู้จักเราแม่งนึกว่าเราไม่ได้มาด้วยกันนะ
เอาเว้ยเบอร์สุดสองตัวเท่
เพราะเราคนละแคน ป้าตรงไหนไว้วะ
อ๋อพี่เรียนมาน้อง
ป่ามั่ง
มาแล้ว
เอา
เฮ้ยตัวนี้ไม่มีคนเฝ้า
ปลาบนหลังคาทำไมอ่ะ
ก็กูไม่ได้ดูมา
พี่อ่ะ
เอา
เฮ้ยหลังกูเฮ้ยช่วยด้วย what the hell me
โดนนัดหนึ่งวะ สวย
ยิงถังให้หน่อยดิ
หนักหน่อย
ที่ไหนวะ
มีตัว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 
เจ็บแล้วเจอเลย
เห็นแล้ว
มีตัวหนึ่งอ้อมไปเลยอ้อมไปเลยตรงนี้
ตะไนตัวเนี้ย เก็บแล้วมาเอาให้หน่อย
ตัดในเหรอ โดด
ตาย
สวยแค่นั้นเอง
โอ้แล้วลากว่าโอ้กูอาจจะอ้อมมา
ไอ้เหี้ยเขียนเฮียวาแล้วไอ้เฮียวา
เออ เฮ้ย
โอ้ยเอาใครบังกู
เคลียร์ตะกร้าก่อนเลยสัตว์อืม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 
อ๋อไม่ใช้ใช่ไหมล่ะก้ามากูใช้
เฮ้ยกูสไนด์แบบกูขอใช้ตรงเนี้ย
โอมมานี่โอม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอาเดี๋ยวกูตายอ่ะ
เดี๋ยวมันระเบิดมากูบอก
โอ้โหขึ้นแฉกไอ้เชี่ยแสดงว่ากูไอ้นี่ต่ำ
มามาซ้ายมา ไอ้เหี้ยไอ้กระสุนกูหมด
กลับ
ก็ดึงม็อกขั้นเทพดึงจนม็อกแม็กหมดแล้วแหละ
กูดูให้คาร่าเผื่อคาร่าตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจอปะ
เห็นเห็นมันกระเด็นออก
ก็ขึ้นมา
โอ้โหแฟดว่ะกูโดนแฟดนะ
เฮ้ยมาแล้วตัวหนึ่ง มา
โอ้สองตัวว่ะตรงกูอะ ตรงกูตาย
เฮ้ยแม่งโมกไอ้เหี้ย
อุ้ยตัวหนึ่งวะ
โอ้โหเชี่ยไม่ตาย
โห
เฮ้ยทางกูสองคนทางกูสองคนสองคนสองคนเลย
มาแล้วมา
ทางนี้ก็มีว่ะ
ดูคุณลุงเนี่ยคุณลุงมันกว่า คุณลุงคุณลุงมาแล้วคุณลุงถังขยะ
ลุงขวาขวา
ถังหญ้าถังหญ้านี่ถังหญ้านะถังหญ้า เฮียลุง
เหมือนตัวล่อ
สไนโดดยิงไอสัตว์
เฮ้ยมึงต้องเล่นแบบกูดิวะ
ไหนขอลองหน่อยดิเฮียเมื่อกี้มันลงพอดีนะว่าทำไมไม่
อะไร
ไหนดูให้
ตายวะ
ปลายัง
ปลาละสโมกนะปลาสโมกอะ
ตายแล้ว กูทำให้เกมมันช้าลงเนี่ยต้องขอบคุณ
มาดูอยู่ เนี่ยวาตกเนี่ย
ใช่ปะอ๋อเยี่ยแรงไป
เออ
เดี๋ยว
ต้อง
เมื่อกี้ปลาติดหลังคาน่ะแต่มันหลอดมันไหลลง
มึงดูพลังของเอล
ดูไว้นะจ๊ะ
นี่ใครดูซ้ายหน่อย
ดู มาละมาละ ตายเฮียกูตาย
มาแล้วมาแล้ว
สองตัวซ้ายอ่ะ
ตายมาเป็น
สามเหลือสองเหลือ
อุ้ยยิงโดนไปแล้วแต่มันไม่ตายว่ะ ซ้ายมาแล้วอ่ะ
พี่วาเลือดเลือดเหลือสี่
ถึงแฟดเรียบร้อยแห้ง
แห้งแห้งเออ
ลีลาไอ้สัตว์ลีลาลีลา
จะโดดเข้าก็ไม่โดดไปยิงวัดเขาอยู่นั่นน่ะ แงะ
เฮ้ยโลใหม่ดิโลใหม่ดิ
เร็วๆรอดู มึงอยากให้มันตกตรงไหนเนี่ยตรงที่ตรงที่กดอ่ะ เฮ้ยพอดีเลย
เออนี่ไง
พอดีเลย
พลังแห่งเอลวิส
ช่วยด้วยมาแล้ว มาแล้วหลังมาแล้ว
เชียร์ แอล เอส นู่นเลย แอล เอส ป้ายหน้าเลยสัตว์ไปอยู่ฝั่งนู้นนู่นนี่ไง เยอะป่าวะ
เยอะ
เข้ามาตัวหนึ่งว่ะ
สองตัว
อุ้ยแฟดว่ะ
เพียว เยอะโอม เยอะเบิร์ด
โอ้ยเต็มเลย
ปลามาปลากลับมิโกงครับ
มีดโอมมีดโอมโอ้โหโอม คุณใช้ assassin ไปแล้วเหรอ assassin เดี๋ยวโอมเราต้องมีด
เฮ้ยหลังกู โอกูล่อให้โอกูล่อให้โอมโอมโอม
โอมมีดแล้วแล้ว
มาตัว
จึกจึกจึก
โอมมีด
ไม่มีมีดมึงดูกูด้วย
เอฟดิ
เอฟไม่ได้
เฮ้ยซ้ายมาซ้ายมา
จะเอฟได้ไงมันไม่ได้พกมีดมันจะมันก็ไม่
เออเอาซ้ายไป ขวาไว้ใจพี่
จะตายแล้วอ่ะเข้ามาสองว้า
คาร่าคาร่าเออคาร่าแอะ
ยิงให้เยอะมากอ่ะ
เฮ้ยบุกแม่งเลยป่ะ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 
ว่าบุกไปตายดิ
เอาสไนมาไอ้สัส
กลางกลาง
ว่าไปจริงดิ
เปล่านะ
ตามตามช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยกูตายแทนไอ้สัตว์เอ้ย
เต็มเลย
เอาไว้คาร่าเอาไว้
ดูมุมนี้ยังงง
กำลังซูมสไนเลยเพื่อนล้มไม่ผักเลย อันนี้ป่ะ ดักดักตรงนี้อ่ะ
กู assassin เว้ย ฝึกมาโดยดิงเฉา คือใคร
อินุยาชะ
ไรอะคาร่าเออต้องงั้นซ้ายมาตวง ซ้ายซ้ายคาร่าเล็งไปเล็งซ้าย
ฟาลาซะ
มีกระสุนอยู่อ่ะโอ้โห
ไอ้ลุงกลับมา
นี่ปะเชงไอ้สัตว์
ไปลอยเขาได้ไอ้เสร็จ
กู assassin ในสัตว์กูบอกแล้ว
กูกี่บอลแล้วมั้งน่ะ
ไอ้เหี้ยกูถือปืนแท้ๆไอ้สัตว์มันแค่มีดมันก็จะ
อย่าบ่นมากกูใช้มีด assassin
กู assassin บอกแล้ว
เฮ้ยรอบนี้กูมอสไอมอสแอซิดแน่เลยไอ้สัตว์แม่งได้สิบแล้วเนี่ย
เกมเนี้ยมันต้องเฟียนนิ่งไว้ดันดันเนี้ย
มึงนึกถึงว่ามึงเล่น Dying Light อะ
ใครวะ
Dying Light เอ้ยข้างล่างมีเออเว้ยเว้ยเว้ย
อุ้ยมันวิ่งมาว่ะ
หลังแตกไปดีหลังแตกไปดีเฮียหลังแตกหลังแตกไปดีไอ้สัส
ตั้งไปเลยเนี่ย
กูเรา assassin เลยเฮีย
บอกแล้วตอนนึกถึง Dying Light
ตายละ
ไม่ใครยิงให้กูวะโอเวอร์กูขอเตะออกได้ปะ
นะ
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอไอเนี่ยมันไอชาไอชาวอะไรเนี่ยเหมือนมันโปรลองดูดิ
ทำไมกูเตะไม่ได้ไอเลซ่าเนี่ย
ตังหมดเปล่า
โอเวอร์ไม่ดีอ่ะ ต้องเตะอ่ะ
ไม่ดี สไนแล้วเออนั่นแหละไอ้หำ
มึงเก็บสไนกูมึงตายกูบอกเลยสไนกูอาถรรพ์น่ะ
เฮ้ย
โอ
อุ้ยแม่งได้ยิงว่ะ
มันได้ยินเนี่ย
โอมโอมมี่มันใจนี่ นี่ไงไม่เก็บก็ตาย
ขอขอให้มึงตาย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 ดีเรียบร้อยดีมากใครยิงใครยิงลูกเหลือให้หัวห้อง
แอะ โอม มึงมึงเป็นหัวเหรอ
เออ
ใช่เหรอวะ
เพราะกูเตะอ่ะก็กูเตะมันอ่ะ คนเตะได้เป็นหัว
อ๋อ
อู้
หัวที่สุดเลย
เฮ้ยมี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  ไอ้เหี้ยมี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 ไอ้วาตรงมึงตายเลย
ว่าไง
มีอีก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 ไอ้วาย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 
เอ้าไอ้โหลมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
นี่ไง
โอ้
ไม่กู reload อยู่
ไอ้เชี่ย
อาโลโหดูดิความช้ามึงอะทำให้เพื่อนแพ้เว้ย
ไอ้สัตว์กู reload อยู่ ไอ้เหี้ยกู reload อยู่ทำไงได้ไอ้เหี้ยกด F พอดีเลยเมื่อกี้
มาวามากูดีกว่าโลวะ
ฮะ
มากูดีกว่ากู
ไปแล้ว
ตายหา
วิ่งไว
แอะ
ไม่ไม่รอบหน้ารอบหน้ามากูดีกว่าหัวโหดไวโล
เออ กูไอ้นี่ละ แอล เอส ละ
เรื่องสายชาร์จอะกูเก่ง
ปาไปหมดเลย
อุ้ยมีเข้ามาว่ะขอโทษขอโทษ
เมื่อกี้เอามีดเหลาได้ตัวไว้เหี้ย
ไอไอรอนแมนเนี่ยพิมพ์สร้างตัวละครไวเกินเผื่อเป็นตัวบีอ่ะ
ไอบรา
นะ
ไอล็อบ
แมน ไอบราแมน
ไอล็อบ
ไอ
ไอบล็อก
ไอล็อบแมน
ล็อกแมน
ไอบล็อกแมน
ดิบตังจากเซีย
ไอ้ล้อเลียนนี่ล็อก
มันมัน
เอาไปเฮียนี่เอาไปเฮียนี่ไม่รอดหรอกไม่มีทางรอดอ่ะพันเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่เก็บไม่หมดหรอกแม่งตายแน่นอนอ่ะยิงไม่ได้สักตัวเลย
มันเหมือนแบบ ล็อบแมนอะ
โอมี่บอกจังหวะนี้กูแช่งอย่างเดียวอะ
กูมั่นใจ ตายบอกเลยมึงตายแน่นอน
โอมี่ถ้ามึงเป็นเนี่ยมึงอยู่ใกล้ถังมึงจะทำไงวะโอมี่ถ้าเป็นมึง
กูยิงเลย
ยิงถังฮะ
เออ กูไม่ลังเล
มีแสงแสงเพิ่มเลือด
ต้องฟันดิยิงไม่ได้ยิงมันยิงระยะไกล
แอะ
กูบอกแล้วมีกูบอกแล้ว
แม่งบอกเลย ไม่นัดเดียวด้วยเนี่ย
มันบุกเร็วอ่ะ
ปะบุกไหนบุกไหนกลางเหรอ ไปบุกแม่งเลยระเบิดศูนย์ไม่ต้องศูนย์
กูขึ้นไปดูให้ ว่ามา
เอ้ยเบอร์สูตรกูโถเหี้ย
ดูจงดูค่า
มีป่าวะ
มึงมึงดูยศบ้างฝั่งมันนะเว้ยกูจะเตะออกให้เกลี้ยงเลยอะ บังอาจลอยกู
ปาปาดาปา โคเวอร์เซน
จงดูค่า ฟันโดนหนึ่งตัวเงี้ยอย่างยิ้มอ่ะ
เซนเล่นสไนโชว์หน่อยดิ
เฮ้ยต่อสวน
เซนสไนบูโชว์สักรอบดิเซน
เยอะขึ้นไม่ได้วะ
อุ้ยตรงขวาตัวหนึ่งวะ
เอ้ยไม่ไม่ เฮ้ยไม่ทัน
อ่ะอ่ะ
กูจะเนียนสักหน่อย ไอ้วาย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 
วิ่ง
สองร้อยมา
กูเข้าเลย
reload อยู่ไอ้เหี้ย
กูวิ่งเข้าเลย
กูไม่ยิงมึงหรอกใช่ปะ
มีกลมหน้าด้วย
เราบอกกูไม่ยิงมึงหรอกกูเข้า
อมอมอมไอ้ซินเปล่า
เฮ้ยกลบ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 
ไปดิไปดิกดเอสไหน
จะฟันโดนอยู่แล้วไม่แค่นิดเดียวเอง
ไอ้เหี้ย
ฟันเจ๊
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเก็บเกี่ยวแล้วช่วงเหยียดหยามคนนะฮะ เฮ้ยลุงไปฟันแม่งกันเถอะปะปะเอาป่ะปะ
เออต้องฟันแล้วตัวเนี้ย
เออ กูเอาขวานฟันแม่งเลยนะ
นี่ไอสัตว์มุมนี้กูเรียนมา
ตายได้ปะ
ไป go go ติดเลยวะ
เอาเอาบังบังคนอื่นอีกนะ
ไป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 
ขวาขวาขวาเฮียนี่อยู่ขวา
นี่เหรอ
ในป๊อกกี้ฮะ
เออไอตรงที่มึงแอบอะโลที่มึงแอบอะ
อ๋อ จึ๊บ
เอ้ย
เอาซ้ายหน้าก่อนนะ
เอออะตู้แน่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 
สวย
แน่เฮ้ย
เข้าดิ
เย้ย เฮ้ยเอ้ย ปืนแม่งหมดหมด reload ของมันเองอ่ะไอสัตว์
โอ้กู อือหือกูควักมาแล้วเนี่ย
ควักอะไรควักอะไรควักอะไรมีดอ่ะ
หน้าไม้
ไอ้วาไอ้ลุงมีดลุง
เมื่อกี้เฮียอมรุดเหมือนกูปะวะ เฮ้ย ไอ้ตรงไอ้ฐานเรามีฐานเรามี
เฮ้ยเอาเหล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 าโอ้
ไอ้ฐานเรามีตรงบันไดฐานเรา เอ้ยวะ
แม่ง แม่งวิ่งไหว
เฮ้ยระวังหลังนะเว้ยฐานเรามีนะเว้ย
เอาใหม่ลุงเอาใหม่
โอ้วาไม่มีดวะ
นี่เอาใหม่เออเล่นมีดแม่งเลยมีดแม่งเลย
ไม่ไม่วะเอาใหม่ ต้องเหลา
เชื่อวะเชื่อวะ ว่าบอกกูไม่กลัวกระสุนหมดอ่ะนี่ไงกูบอกแล้วฐานมี
หลังหลัง
นี่รีนซ่า ศูนย์ศูนย์เจ็ดบนนี่
มึงว่าได้ปะ
บนเหลา
ไม่ได้
นี่ไง
โอ
เป็นไงเชื่อกูยังกูอ่ะเห็นอนาคตพวกกาก
้
มึงไม่ยอมเหลาถ้าเหลาแล้วได้แล้ว
มึงเป็น มึงเป็นจินนะ
เออ
เหลามา
เดินเดินเดิน
เนี่ยเมื่อกี้กูตายตรงนี้เลยเนี่ย
เอาแล้วครับ
เฮ้ยวาวามีตัวหนึ่ง เออไอ้เหี้ย
นี่มึงวิ่งออกมาแล้วจึงวิ่งออกมา จึงวิ่งออกมา
เดี๋ยวดูให้ หมดแล้วอะ หมดแล้วหมดแล้ว
โคตรเหลาเลย
ไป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 
โคตรเหลาเลยวะ
ลองลงมาลองลงมา ลงมาดิสัตว์
เฮลิคอปเตอร์มาแล้วเฮลิคอปเตอร์เตอร์
ขวาอีเดนมันอ่ะ ยังไม่หมดเหรอ
เข้าดีวะเข้าหน่อยไปแล้ว
โอ้เฮีย
อมเหลาเหลาเช็คเหลา
โอ้ยเฮียกูจะเอาสไนสัตว์
เฮ้ยโดนโดนกูยิงทะลุกำแพงโดน
ลบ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 จะเนียนจะเนียน
เรียบร้อยสวย
ไอ้เฮียเอ้ยโดนสไน
วิ่งวิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้าเหลาเหลาเหลา
เอ้ย
เฮีย
ปืน
เออเฮีย
แก๊งเหลาแก๊งเหลาเลย
แก๊งเราไอ้แก๊งเรา ปืนผมใช้ปืนไม่เป็นครับ
แอสซัสซินบวกแล้ว มันต้องมา
เรามันหน่วยเราหน่วยประชิดเว้ยมันหน่วยธนูเนี่ยเราสายดาบเรา gladiator
เฮ้ยไอ้นี่หมดนี่หว่าที่คูณสองกูหมด